สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู พระเอกบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ตัวนี้คือพลายงาทอง ถือว่าเป็นช้างที่เด่นที่ดังที่สุดบนเขาใหญ่ จนหลายคนเรียกว่าพระเอกนะครับ วันนี้พระเอกจะให้ดู หลังบ้านนะครับ หลังบ้านของพระเอกของเราอยู่ที่ จังหวัดนครนายก บริเวณสันเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ หลังจากวิดีโอนี้ออกไป เราไม่รู้ว่าค่าตัวของพี่ใหญ่เราจะตกหรือเปล่านะครับ เมื่อขึ้นเขาใหญ่ทำตัวเป็นหนุ่มโสด แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่นะ
สวยพี่สวย
นี่คือครอบครัว
ไม่ใช่พอไปดูแล้ว
ของพี่งาทองของเรา
ไฟเสียนะ
จริงๆทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องปิดบังนะครับ สื่อสมัยใหม่เขาไม่ถือเรื่องแบบนี้กันแล้วนะครับ ค่าตัวก็น่าจะไม่ตกนะครับ ปกติเราเคย รับรู้ว่าช้างป่า ที่เป็นช้างพลายนะครับ จะเข้าของเมื่อเวลาผสมพันธุ์หรือช่วงตกมันนะครับ แต่วิดีโอนี้เห็นชัดเจนว่าพี่งาทอง มาอยู่กับโขงนี้ เกือบๆจะเดือนแล้วนะครับ และลักษณะการอยู่อาศัยเป็นมิตรมากๆด้วยนะครับ และมีบางจังหวะเราจะเห็น พี่งาทอง นำกล้วยมาป้อนเด็กๆด้วยนะครับ เหมือนว่าเป็นการดูแลลูกอะไรประมาณนั้นนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า พ่องาทองของเรา ไปท่องยุทธภพบนอุทยานค่อนข้างจะนานนะครับ เมื่อกลับบ้านหาครอบครัวจึงต้องทำตัวดีๆหน่อยอะไรประมาณนั้น ตอนนี้ไม่ตกมันนะครับ ดูชัดๆว่าไม่ไม่ได้ตกมันนะครับ แล้วก็อยู่กับครอบครัวอย่างเป็นมิตรมากๆครับ ไม่แปลกใจนะครับ เมื่อเขาปรากฏตัวบน อุทยานจึงเป็นที่รัก เพราะลักษณะนิสัยลักษณะแบบนี้นะครับ ถือว่าอ่อนโยนมากๆครับ วิดีโอที่เรานำเสนอนี้เราไม่ได้ตัดต่อจาก หลายๆช่วงหลายๆตอนนะครับ เราถ่ายต่อเนื่อง เป็นเวลาประมาณสี่นาทีนะครับ ที่จะให้ท่านผู้ชมดู แล้วเราจะทยอยลงเป็นระยะระยะนะครับ ช่างภาพเราได้ภาพมาถือว่า จุใจทีเดียวฮะ หลังจากที่ได้พายแห้วมา หลายวัน
สวยงามมากที่สวยงามมาก
วันนี้ก็ถือว่าสมหวังครับ ระยะแม้จะไกลบ้าง
โอ้อย่าเดินไปสิ
แต่ภาพที่ออกมาก็ถือว่า สามารถเห็นพฤติกรรมและบอกเล่าเรื่องราวได้ทุกอย่างนะครับ
จะ จะ กิน
นี่คือครอบครัวตัวอย่างของพ่อ
ใช่
งาทอง
น่าจะยังกินอยู่
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ